Go to ปีนัง เข้ามาเร็ว
ร้านยัสมินเป็นร้านอาหารอินเดียที่มีชื่อเสียงอีกร้านหนึ่งในมาเลเซีย
ที่ล้างมือด้วยเพราะมาเลเซียเขาเขาจะกินกับมือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เป็นสะพานที่สวยอีกแห่งหนึ่งในเอเชีย ยาว สิบสาม กิโลเมตรครึ่ง เช้าวันจันทร์นี้มีคนที่เข้าไปทำงานที่เกาะปีนังเยอะมันทำให้รถติด เป็นหนึ่งในสะพานที่ติดอันดับ ห้า ของสะพานที่ยาวที่สุดในโลก
อัสสลามุอะลัยกุมทุกคนตอนนี้ตีสี่ผมจะออกเดินทางจากบ้านไปเกาะปีนังตามไปดูกันเลยทุกคน
มาละหมาดซุบฮีที่มัสยิดบ้านปลิกจุดตรวจสอบ ยานพาหนะและผู้โดยสารมีฝั่งไทย นี่ตอนเช้านี่ รถมาเลเซียเยอะแยะเลย รอเข้าไปตมเพื่อตรวจรถแล้วก็ ปั๊มพาสปอร์ตออกนอกประเทศไทยนะครับช่องรถตู้รถแวนรถเก๋ง อันนี้ลอรี่สำหรับรถบรรทุก ที่เราเห็นอยู่นี่เป็นจุดตรวจตมออกจากเมืองไทยนู่น เป็นตมที่คนขับรถที่รถจอดนั่นคือลงไปจับพาสปอร์ตเพื่อที่จะออกจากประเทศไทย ถัดมาหน่อยนึงตรงนี้มันเป็น ที่พักรถเพื่อเข้าห้องน้ำนี่ห้องสุขาคนละห้าบาทห้าบาทมาจอดรถตรงนี้เป็นห้องละหมาดนี่เป็นห้องน้ำล้างหน้าล้างตาได้ นี่ตอนนี้ออกจากเมืองไทยแล้วอยากเข้ามาเลเซียแล้วนี่ ห้องน้ำ
ตั้งไว้มาให้ดูกันท้าย
ออกจากเมืองไทย Go to ปีนัง
ไปไปไป
เอาขึ้นมา เอาเอาขึ้นมาเร็วเร็วขึ้นมาเร็ว เอานี่เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วบุกริตัม นี่เข้ามาเลเซียมาแล้วอ่านี่ข้างหน้านี่มีด่าน มาเร็วๆเข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆนี่นี่นี่มาเลเซียมาเลเซีย
มาเลเซียนี่
เออนี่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 ด่านศุลกากร มาเลเซียนี่
โอ้ มีเรื่องเลย
ตอนนี้ผ่านด่านศุลกากรเข้ามาอยู่ในประเทศมาเลเซียแล้ว
เบอร์เบอร์น้ำไม่
ปีปีนัง อ่าโอเคโอเค terima kasih วันนี้คนขับรถโกอินเตอร์นี่
โอ้โชเฟอร์โชเฟอร์
มาถึงจังหลวนแล้วจะมากินข้าวที่ร้านยัสมิน
ร้านยัสมินเป็นร้านอาหารอินเดียที่มีชื่อเสียงอีกร้านหนึ่งในมาเลเซียที่ขายทั้งข้าวแกงน้ำชากาแฟโรตีเมนูส่วนมากก็จะเป็นประเภทไก่ไม่ว่าจะเป็นแกงไก่มัสมั่นไก่ ข้าวหมกไก่ไก่ทอด
ที่ร้านอาหารก็มี ที่ล้างมือด้วยเพราะมาเลเซียเขาเขาจะกินกับมือ
สำหรับรสชาติอาหารที่นี่ก็จะมีกลิ่นเครื่องเทศนิดๆแต่พวกเราก็กินได้
ได้ไหม
อร่อยนะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
โดยรวมนี้ทั้งรสชาติก็อร่อย ราคาก็ไม่แพงเรามากันหกเจ็ดคนกินทั้งข้าวน้ำชากาแฟคิดเป็นเงินทั้งหมด
กี่เหรียญมา
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเหรียญ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ฝั่งบัตเตอร์เวิร์ดแล้วก็กำลังจะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปขึ้นสะพานปีนัง บนทางด่วนหมายเลขสามสิบหกนะครับ สะพานปีนังเป็นสะพานข้ามไปยังเกาะปีนังแห่งแรกในประเทศมาเลเซียแต่นักท่องเที่ยวก็ส่วนมากเขาจะรู้จักนะสะพานนี้เพราะมันเป็นสะพานที่สวยอีกแห่งหนึ่งในเอเชียยาว สิบสาม กิโลเมตรครึ่ง และก็ความยาวที่อยู่บนเหนือน้ำนี่แปดกิโลกับสี่ร้อยเมตรเขาจำกัดความเร็วเวลาเราวิ่งอยู่บนสะพานนี้ก็แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงนี้ก็รถไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะเพราะว่าวันนี้ฝนตกมาตลอดทางเลยตอนที่คุยกับชาวปีนังตอนที่แวะกินข้าวเขาบอกว่าช่วงนี้เราให้ถึงมาที่นี่สายๆหน่อยก็ได้เพราะว่าในช่วงเช้าวันจันทร์นี้มีคนที่เข้าไปทำงานที่เกาะปีนังเยอะมันทำให้รถติดตอนนี้ผมถึงมานี่ก็ประมาณเก้าโมงแล้วแหละ การขับรถบนเส้นทางตอนนี้มันก็โล่งถนนก็โล่งแล้ว รถไม่ติดแล้ว สะพานแห่งนี้นี่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างเกาะปีนังกับฝั่งบัตเตอร์เวิร์ดซึ่งเป็นแผ่นดินใหญ่ เป็นหนึ่งในสะพานที่ติดอันดับห้าของสะพานที่ยาวที่สุดในโลกนะ คนออกแบบก็เป็นคนมาเลเซียนะชื่อว่าชินฟุงกี
ในการก่อสร้างสะพานนี้รัฐบาลมาเลเซียต้องใช้เงินงบประมาณไปทั้งสิ้นแปดร้อยล้านริงกิตถ้าคิดเป็นเงินไทยหนึ่งริงกิตเท่ากับสิบบาทก็เท่ากับว่ามาเลเซียต้องใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น แปดพัน ล้านบาทนะครับทุกคน
สะพานนี้นี่เปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่สิบสี่กันยายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าหรือประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
การเดินทางเข้าเกาะปีนังสามารถเดินทางไปได้สองทางคือทางหนึ่งก็เป็นเรือเฟอร์รี่และอีกทางหนึ่งก็คือทางรถยนต์ข้ามทางสะพานปีนังนี่แหละสะพานปีนังมีอยู่สองตรงนี้เป็นสะพานแรกนะในส่วนสะพานที่สองอยู่ถัดไปอีกหน่อยซึ่งสะพานที่สองนั้นยาวกว่าสะพานแรกมาก ค่าผ่านทางเข้าโทเวลสะพานนี้เรียกว่าเส้นทางโทเวลนะค่าบริการถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์หนึ่งเหรียญกับสี่สิบเซนต์แล้วถ้าเป็นรถยนต์ก็เจ็ดเหรียญนะครับทุกคน
วันนี้อากาศ มืดฟ้ามัวฝนนะฝนตกมามองอะไรไม่ค่อยชัด
ขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่บนสะพานนี้เราก็สามารถที่จะมองเห็นป้ายต่างๆที่เขาติดไว้อย่างชัดเจนเขาจะติดไว้เป็นระยะระยะอย่างป้ายที่เห็นที่กำลังจะถึงอยู่นี่เป็นป้ายที่จะบอกว่า ข้างหน้านี้มีทางไปสนามบินนะครับ ตอนนี้รถวิ่งมาใกล้จะถึงเกาะปีนังแล้วครับนี่ก็เริ่มจะเห็นตึกสูงๆมากมาย ขณะที่เรานั่งรถวิ่งเข้าเวียงเกาะปีนังมองไปทางขวามือนี่ก็จะเป็นท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นสะพานแห่งที่สองซึ่งเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในมาเลเซียมีความยาว ยี่สิบสี่ กิโลเมตร เป็นสะพานที่ข้ามมาจากฝั่งแผ่นดินใหญ่และก็เข้าไปยังเกาะปีนังเช่นกันนะครับทุกคน ตอนนี้ใกล้จะถึงเกาะปีนังแล้วกำลังวิ่งอยู่บนสะพานอ๋อลืมบอกว่าสะพานข้ามไปยังเกาะปีนังนี้มีสามช่องจราจรใหญ่สำหรับรถยนต์และมีหนึ่งช่องจราจรเล็กๆสำหรับมอเตอร์ไซค์ อีกฝั่งก็เป็นสะพานเกาะปีนังขาออกนะครับ เราจะเห็นรถวิ่งสวนทางมา ไม่มากนะ แต่ก็วิ่งมาไม่ขาดระยะเลย ตอนนี้ผมมาถึงปีนังเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปหน้าผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูปีนังฮิล
นิวซื้อตั๋วแล้วจะไปขึ้น cable car นะครับทุกคน มัสยิดปีนังฮิล